อะไรค่ะ เก่งมากไปนั่งน้องหวานนุ่น เก่งมากค่ะ เก่งค่ะ เออ ขยับตามมาลูก ขยับตามมา ไอรี่ไปตัวใหม่เด้อนี่มานี่พี่ พี่มานั่งตรงนี้ ตามมาจ้า นั่งลงตะวัน ไม่เผ็ดหรอกพะโล้ไม่เผ็ด ขอบคุณครับด้วยนะ เออ ขยับมานี่ตะวัน ไปทางนู้น เออ วางลง มานี่ปะทู เดินอ้อมมานี่ลูก มานี่ปะทูมานี่ ขอบคุณครับลูก เออ ตามมา เดินมา กอดอกไว้ก่อนนะ กอดอกไว้ก่อน พี่พีทมาลูก วางตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ เร็วๆ มาตรงนี้ พีทมาตรงนี้ นู่นฝั่งนู้นไงลูก วางลง เออ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เดินมาลูก เดินมา กรวิทย์นั่งตรงนี้ มา พี่บูมมาหาแม่ วางลง นั่งลงกอดอกค่ะ นั่งลง ขยับมาอีกบูม เออ นี่มานี่พี่ ก้าว หันหน้ามานี่ เออ มา พี่สาไปนั่งนู่น เออ พี่กิ๊ฟไปนั่งนู่น พี่ฟุกมานี่ ข้าวตังนั่งกับเฮง วางลง โอเค เก่งมากค่ะ